นี่แหละเป็น ปีที่สามของของเราแล้ว โอกาสเรามาแล้วเรา ต้องคว้าคว้าให้ใช่ไหมอุปสรรคมันอยู่ที่ใจ แต่มาเราจะเป็นผมซิกผมอะไรนี่ ทุกคนแม่งเป็นหมด เอ่อผมไปเมืองนอกก็ผ่านมาแล้ว แล้วก็ก็ทำได้ดีด้วย
ผมนึกว่า เดี๋ยวมาส่งน้องกล้องเสร็จนึกว่าจะไปเที่ยวกันไหนต่อ
ไม่ใช่ว่าแต่มันว่า ไม่มีคนไข้ของตัวเองแทบจะไม่ได้
โอ้รองเท้าวัยรุ่นมากเลยครับ
แต่ถ้าเราผ่านโอกาสนั้นขึ้นมานะ เราก็จะสบายใช่ไหม
ถ้าได้สิบห้าดี
สิบห้ายี่สิบไม่เอาสิบห้าอย่างเดียว
แต่ที่ที่เจ็ดที่แปดนี่ยิ่งดีใหญ่เลยคราวก่อนได้โรสเนี่ยโรสเนี่ยถ้าหากว่า
ตั้งใจอ่ะแต่ว่า
ถ้าไม่ล้มนะได้แต้ม
อย่าอย่าโอเวอร์
หลักๆก็เป็นเรื่อง
ที่เรา
ก็ยังดี
ปีที่สามแหละว่าเป็นปีนี้ปีที่สามของน้อง
ครับ ครับ
เรามอเตอร์ทูเสร็จนะซุปเปอร์โบ มาแน่ๆ
อ่าค้างไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ สวยครับ ขอช่องไฟนิดนึงนะครับ ผมขอพี่โต้งขยับห่างคุณอานิดเดียวครับ นิดเดียวอีกนิดนึงครับ ขอบคุณมากครับ ขอแนวนอนนะครับ อีกรูปนะครับ ขอทำหน้ามันๆกันนิดนึง ค้างไว้ค้างไว้
ไปกันมาแบบนี้
เฟอร์เรนอยู่ที่ไหน
น้องครับพี่
โชคดีโชคดีเต็มที่ครับผม
ขอบคุณครับ สู้ๆครับ
เดินทางปลอดภัยครับ
โอเคครับ อาเขียนเลยลูกเขียนเลยเขียนเลย แล้วแล้วก้มก้มมาหากล้องพี่แล้วกดไลค์ โอเคเรียบร้อยขอบคุณครับ
ทาง Honda ก็เห็นแววอันนี้เลยนะครับก็จะ พยายามผลักดัน ให้สมเกียรติไปถึงเป้าหมายของสมเกียรติสมเกียรติอยากจะไปได้ไกลแค่ไหนสมเกียรติมีแรงไปแค่ไหน เราจะไม่ทิ้งสมเกียรติก็จะผลักดันสมเกียรติต่อไปเรื่อยๆนะครับก็อย่าลืมเชียร์นะครับ คิงคองก้องสมเกียรติ จันทราเบอร์สามสิบห้ามอเตอร์ทูนะครับปีนี้เป็นปีที่สาม ฮ่าฮ่ารับรองทุกคนจะต้องมีหัวเราะเหมือนผมที่จะเห็นสมเกียรติ ออกโทรทัศน์อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ
ในครั้งนี้เราได้เพิ่มทักษะเรื่องภาษาให้กับก้องด้วยนะคะ เราเตรียมพร้อมมากในปีนี้ก็หวังว่าเป็นปีที่สามแล้วเนี่ย ก้องน่าจะใช้ประสบการณ์จากปีที่หนึ่ง ปีที่สอง แล้วก็มาสร้างผลงานในปีที่สามนะคะ ก็แฟนๆมอเตอร์สปอร์ตอยากให้ช่วยกันเชียร์ เรามีหนึ่งเดียวของไทยในสนามระดับโลกเนี่ยแค่คนเดียวเท่านั้นก็คือก้องสมเกียรติ จันทรานะคะ คอยติดตาม สิบเก้า สนาม MotoGP ในปีนี้นะคะ ก็ส่งกำลังใจผ่านทาง Facebook Race to the Dream ได้นะคะ หรือว่าเว็บไซต์ของ เอ พี Honda ได้นะคะ ก็ฝากฝากฝากกับทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็สำหรับปีนี้นะครับเป็นปีที่ สามสำหรับผม ก็ในปีนี้ผมก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้ครับว่าอยากจะมีตำแหน่งใน top five หรือว่าบางสนามที่เราคิดว่า สนามนี้setting เราดี รถเราดี ผมก็อยากจะเอาโพเดียมมาฝากพี่น้องแฟนๆชาวไทยให้ได้ครับ และผมจะสู้อย่างเต็มที่ที่สุด ก็สำหรับปีนี้ก็เป็นปีที่ สาม ผมก็ได้มีการเตรียมตัวแล้วก็เตรียมร่างกายออกกำลังกายเพื่อ ซ้อมเพื่อพร้อมที่สุดในในในปีนี้ แล้วก็ผมก็จะพยายามทำเต็มที่ที่สุดครับ